โอเคครับวันนี้พบกับช่อง เพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะวันนี้คือแบบว่าจะมาทำอะไรเหรอคือแบบว่าเอ้ยวันนี้คือ160อีกแล้วตามเคยนะวันนี้160แบบว่าสเต็ปชามใบเดียวเลยทุกอย่างเดิมๆทรงเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยคือก็จะเอามารวมในคลิปนี้เลยว่ารีวิวเป็นไงแล้วส่งของก็ประมาณนี้นะของวันนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ดูว่าส่งของ ย้อนอ่ะย้อนว่าส่งของเป็นไงว่า160แม่งโคตรปังอ่ะสำหรับเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะคือแบบปังจัดอ่ะคือแบบทางของผมแล้วกันนะพูดง่ายๆว่าทางของผมเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคือแบบว่า เป็นกำลังใจให้หน่อยละกัน เราก็จะมาดูว่างานเราเนียนทุกจุดเลยนี่ตั้งแต่ขูดร่องเลยละกันนี่ ประมาณนี้เลยนะครับคือแบบว่า160นี่คือเรางานแบบเนียนทุกจุดแล้วก็จะมาคู่กันแบบว่างานไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะคือตัวนี้แบบ แรงแรงจริงๆแล้วก็จะมีพวก เอาไฮบริดขึ้นมาดีกว่าเอาเนี่ยนี่ลูกไฮบริดนี่ตรงนี้เลยเป็นไงลูกไฮบริดคือแบบบอกเลยแม่งโคตรสมราคาเปิดโหมดสปอร์ตอะคือแบบไฟฟ้าแม่งบิดทียกลอยอะ คือแบบมาไวอะนั่งขี่ในระยะไม่ถึง1,000 เมตรหรือโลนึงอะ1,000 เมตรอะ นั่งขี่มีให้เห็นอยู่แล้ว130นะนั่งขี่คือแบบแรงจัดอะสูงถึง100คือแบบมาไวมากแล้วโหมดสปอร์ตนะคือแบบไวจริงๆอ่ะแล้วก็ ไอตัว160ตัวธรรมดา ABS นะ ABS Standard ก็มีให้เห็นนะนั่งขี่ไม่น่าเกลียดเช่นเคยอ่ะดูเป็นรูปแล้วกัน แล้วก็ ตัว Standard ก็ยังมีอยู่นะโอเคแล้ว Standard ก็จะเป็นประมาณนี้ คือทุกจุดจริงๆ130มีให้เห็นอยู่แล้วนั่งขี่นะถ้าใครน้ำหนักเยอะก็ ลดหย่อนกันไปนะคือแบบว่าก็จะประมาณนี้แต่ก็อาจจะใกล้เคียงมี120ถึง130แน่นอนแต่ละคันนะโอเค เราก็ให้ดูรูปไป3รูปไปแล้วนะ ไฮบริด ABS Standard อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้เลยให้ดูเลย คือเราจะใส่ครั้งแรกหมดเลยนะสามรูปเนี้ย คือแบบรถมาปุ๊บ เราใส่ปั๊บเนี่ยใส่ปั๊บชามปุ๊บเราไม่รอ run-in เลยคือเราอัดเลยอัดแบบว่า บิดเลย run แรกเลยเราบิด run แรกเลยจะไม่รอ run-in เลยแล้วจะได้ที่เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะตามที่3รูปนั้นแต่ระยะทางก็สั้นๆอยู่ถ้า สายพานเข้าที่กับชามสายพานเข้าที่กับชามเสร็จปุ๊บเม็ดเริ่มขึ้นไวแล้วเริ่มแบบว่า คล่องตัวกันนี้ละทุกอย่างเริ่มเข้าที่ละ ความเร็วจะขี่แรงอัตราเร่งจะมาแรงไม่ มาแรงเรื่อยๆนะสายพานใครเปลี่ยนสายพานใหม่ก็ต้องรอ run-in อีกสักพักหนึ่งแล้วก็กว่าจะเข้าที่ก็นานหน่อยเพราะสายพานใหม่ผมก็เคยเจอแล้วว่ามันต้องรอ run-in ให้นานด้วย งานก็จะประมาณนี้แล้ว ลืมบอกถ้าใครสเต็ปทำลูกเงี้ย ทำลูกหรือเจียแข้ง มาแล้วก็จะสุดกว่าพวกนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นสเต็ปไม่เจียแข้งอยู่แล้ว มันเป็นแบบ ไม่เจียแข้งก็จะได้ประมาณเท่านี้แหละ130ถึง140นะนั่งขี่ก็120ถึง130ถ้าหมอกก็จะมีอยู่130ถึง140ถ้าคันไหนก็แรงหน่อยเลยนะแรงหน่อยก็จะมานั่งขี่130กว่าๆเลย135 136 137เลยโดยแบบว่าหลุดไปเลยนะก็คือแถมให้ละกันแถมก็คือใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์อีกแล้ว นะเดี๋ยวเราส่งท้ายคลิปเลยว่า แต่ละรุ่นอย่างที่บอกไป ไฮบริด standard แล้วก็ ABS อย่าลืมนะปิด traction control ด้วยถ้าใครอยู่ภาคเหนือเนี่ยภาคเหนือตอนบนนะ ก็มีเพจของ เพ้นซิ่งวิ่งโลของภาคเหนือตอนบนของอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะเนี่ยนี่อยู่รูปนี้แล้วถ้าใครมีปัญหา เรื่องรถเรื่องอะไรก็ติดต่อ เพจหลัก เพ้นซิ่งวิ่งทุกโล นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย แล้วใน Shopee Lazada ใน Shopee แต่ Lazada ไม่มีใน Shopee เรามีนะ ก็อย่าลืมไปซื้อแล้วกันแล้วรอบหน้าก็จะเป็น Forza และการ Forza คลิปหน้าก็เป็น Forza โอเค let's go.